เภสัชกรหญิงวิวรรณชมพืชค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่กลุ่มทะเบียนผลิตภัณฑ์กองผลิตภัณฑ์สมุนไพรสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะ ในส่วนของฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์นะคะ ก็จะศึกษารายละเอียดได้จากประกาศคณะกรรมการผลิตภัณฑ์สมุนไพรเรื่องการแสดงชื่อของผลิตภัณฑ์สมุนไพรในการขึ้นทะเบียนตำรับแจ้งรายละเอียด หรือการจดแจ้งผลิตภัณฑ์สมุนไพรและการแสดงฉลากกำกับผลิตภัณฑ์สมุนไพรพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ โดยการแสดงฉลากนะคะถ้าหากเป็นฉลากผลิตภัณฑ์นะคะ ต้องแจ้งชื่อผลิตภัณฑ์นะคะ และระบุช่องทางการขายนะคะ จะมีอยู่ สาม ช่องทางค่ะ ได้แก่ผลิตภัณฑ์สมุนไพรขายทั่วไป ซึ่งจะต้องแสดงข้อความนี้อยู่ในกรอบสีเขียวนะคะ ในกรณีที่ขายเฉพาะสถานที่มีใบอนุญาต และใช้เฉพาะสถานพยาบาล ก็จะต้องแสดงให้อยู่ในกรอบสีแดงค่ะ และข้อความที่จะต้องแสดงอีกนะคะ ก็คือมีวันเดือนปีที่ผลิตครั้งที่ผลิตค่ะ และก็สิ้นอายุขนาดบรรจุค่ะ ในกรณีที่เป็นยาใช้ภายนอกค่ะ ก็จะต้องแสดงข้อความว่าห้ามรับประทานเป็นตัวสีแดงนะคะ ในฉลากก็จะต้องแจ้งชื่อและปริมาณของส่วนประกอบที่เป็นสารสำคัญนะคะ ให้ตรงตามกับที่แจ้งไว้ในแบบทบหนึ่งนะคะ แจ้งสรรพคุณขนาดวิธีการใช้ค่ะ ในกรณีที่ ผู้รับใบสำคัญหรือผู้ยื่นขอไม่ไม่ใช่ผู้ผลิตนะคะ ก็จะต้องแสดงชื่อและที่อยู่ของผู้รับใบสำคัญด้วยค่ะ ส่วนในหัวข้อคำเตือนและสภาวะการเก็บรักษานะคะ ก็จะเป็นไปตามข้อมูลความความคงสภาพที่ได้ระบุไว้ค่ะ สิ่งที่ต้องแสดงในฉลากนะคะ ก็คือผู้ผลิตผู้นำเข้าและก็ผู้ผลิตในต่างประเทศค่ะ ในกรณีที่เป็นผลิตภัณฑ์นำเข้าค่ะ ในส่วนของ ฉลากยาก็จะต้องระบุประเภทของผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ เช่น หากเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรประเภทยาพัฒนาจากสมุนไพรค่ะ ก็ต้องแจ้งว่าเป็นยาพัฒนาจากสมุนไพรบนฉลากค่ะ ฉลากแผงหรือฉลากที่มีพื้นที่น้อยกว่า สาม ตารางนิ้วนะคะ ก็จะต้องแสดงชื่อผลิตภัณฑ์ เลขที่อนุญาตผลิตภัณฑ์หรือเลขทะเบียนนะคะ แล้วก็ครั้งที่ผลิตและวันสิ้นอายุค่ะสำหรับเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์นะคะ ก็จะต้องแสดงชื่อผลิตภัณฑ์ ชื่อและปริมาณของส่วนประกอบที่เป็นสารสำคัญ สรรพคุณ ขนาดและวิธีการใช้ คำเตือน ข้อห้ามใช้ ข้อควรระวัง อาการไม่พึงประสงค์ และสภาวะการเก็บรักษาค่ะสำหรับการแสดงฉลากและเอกสารกำกับกำกับผลิตภัณฑ์ที่อยู่บนแผ่นเดียวกันนะคะ ก็จะต้องแสดง พื้นที่ที่เป็นส่วนของฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ให้ชัดเจนนะคะ ว่าส่วนไหนเป็นส่วนของฉลากส่วนไหนเป็นของเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ค่ะ และแสดงหัวข้อตามที่ประกาศกำหนดนะคะ ในแต่ละพื้นที่ค่ะ กรณีที่ฉลากหรือเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์นะคะ จะแสดงข้อความรูปหรือรูปภาพนะคะ เครื่องหมายหรือตานะคะ หรือเครื่องหมายการค้านะคะ ก็จะต้องไม่เป็นเท็จหรือหลอกลวงให้เกิดความหลงเชื่อ หรือไม่ทำให้เข้าใจผิดในสารสำคัญ ไม่ทำให้เข้าใจว่ามีวัตถุอันเป็นส่วนประกอบ ซึ่งความจริงไม่มีวัตถุนั้นเป็นส่วนประกอบในผลิตภัณฑ์สมุนไพร และไม่ขัดกับวัฒนธรรมและศีลธรรมอันดีงามค่ะ ช่องทางจำหน่ายของผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ได้รับอนุญาตนะคะ ก็จะมีอยู่ สาม ช่องทางค่ะ ได้แก่ผลิตภัณฑ์สมุนไพรขายทั่วไป ผลิตภัณฑ์ขายในสถานที่มีใบอนุญาต และผลิตภัณฑ์ที่ใช้เฉพาะสถานพยาบาลนะคะ โดยผลิตภัณฑ์สมุนไพรขายทั่วไปนะคะ จะมีหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขนะคะ ในการกำหนดว่าผลิตภัณฑ์สมุนไพรใดจะสามารถขายได้ในช่องทางทั่วไปก็คือเป็นไปตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข เรื่องหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขของผลิตภัณฑ์สมุนไพรขายทั่วไปค่ะ แต่หากรายการสรรพคุณและตำรายาที่ไม่เป็นไปตามบัญชีแนบท้ายของประกาศนี้ประกาศผลิตภัณฑ์สมุนไพรขายทั่วไปนะคะ ก็จะถูกกำหนดให้เป็นช่องทางอื่นค่ะ ซึ่งได้แก่ผลิตภัณฑ์ขายในสถานที่ไม่มีอนุญาต หรือสถานที่ใช้เฉพาะสถานพยาบาลค่ะ การแสดงรูปถ่ายและตัวอย่างผลิตภัณฑ์นะคะ ก็จะต้องแสดงรูปถ่ายเป็นที่เป็นภาพสีค่ะ กรณียกตัวอย่างอย่างเช่นการแสดงรูปแคปซูลนะคะ ก็จะต้องมีรูปของผงยานะคะ แสดงให้ทราบด้วยนะคะว่าผงยามีลักษณะเป็นสีอะไรค่ะ และก็ต้องยื่นตัวอย่างผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะ ประกอบการพิจารณาค่ะสำหรับแบบคำรับรองและหนังสือให้ความยินยอมนะคะ ก็จะสามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์กองผลิตภัณฑ์สมุนไพรได้เช่นกันนะคะ โดยแบบคำรับรองที่ใช้ประกอบการยื่นคำขอขึ้นทะเบียนนะคะ ก็ได้แก่แบบคำรับรองสำหรับผู้รับอนุญาตที่ยื่นคำขอขึ้นทะเบียนนะคะ ที่จะต้องรายงานอาการไม่พึงประสงค์ หรือเป็นแบบหนังสือให้ความยินยอมเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลสำหรับกระบวนการยื่นคำขออนุญาตค่ะ และก็มีแบบคำรับรองเงื่อนไขการเรียกเก็บยาคืนนะคะสำหรับผู้ผลิตหรือนำสั่งสำหรับคำรับรองอาการไม่พึงประสงค์นะคะ ผู้ยื่นคำขอก็จะต้องกรอกข้อมูลนะคะ ให้ถูกต้องและครบถ้วนนะคะ และลงชื่อด้วยค่ะสำหรับแบบแจ้งผลิตนำเข้าผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อเป็นตัวอย่างสำหรับการขึ้นทะเบียน การแจ้งรายละเอียดหรือการจดแจ้งนะคะ หรือเรียกว่าแบบตยหนึ่งนะคะ โดยผู้ประกอบการก่อนที่จะมายื่นขอยื่นเอกสารเพื่อขอขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์นะคะ ก็จะต้องไปขออนุญาตผลิตยาตัวอย่างก่อนนะคะ ซึ่งการขออนุญาตผลิตยาตัวอย่าง หรือการนำเข้ายาตัวอย่างนะคะ จะต้องเป็นไปตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขนะคะ เรื่องการกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขเกี่ยวกับการแจ้งผลิตหรือนำเข้าผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อเป็นตัวอย่างสำหรับการขึ้นทะเบียนการแจ้งรายละเอียดหรือการจดแจ้งพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ซึ่งประกาศฉบับนี้นะคะจะยังไม่มีผลบังคับใช้ค่ะ ซึ่งในระหว่างนี้ก็จะใช้แบบยบแปดไปพลางก่อนนะคะ จนกว่าที่ประกาศฉบับใหม่นี้มีผลบังคับใช้ค่ะ ก็จะใช้แบบตยหนึ่งแทนแบบยบแปดนะคะ โดยในแบบฟอร์มยบแปดหรือแบบฟอร์มตยหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็จะต้องแจ้งชื่อผลิตภัณฑ์ รูปแบบผลิตภัณฑ์นะคะ ลักษณะของผลิตภัณฑ์ แล้วก็จำนวนที่จะขออนุญาตผลิตหรือนำเข้าค่ะ เอกสารสำเนาใบอนุญาตผลิตหรือนำเข้าผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะ ก็จะต้องมีรายการของผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ได้รับอนุญาตให้ผลิตหรือนำเข้านะคะ ได้แก่ประเภทและรูปแบบของผลิตภัณฑ์สมุนไพรค่ะ ซึ่งจะต้องมีรายการที่ได้รับอนุญาตให้ผลิตหรือนำเข้านะคะ ตรงกับผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ยื่นขอขึ้นทะเบียนค่ะ หนังสือรับรองเกี่ยวกับสถานที่ผลิตและผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป กรณีผลิตในประเทศนะคะ ก็จะต้องส่งสำเนาหนังสือรับรองมาตรฐานการผลิตที่สอดคล้องกับประเภทผลิตภัณฑ์ที่ขอขึ้นทะเบียน หากเป็นกรณีผลิตในต่างประเทศหรือการนำเข้าผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะ ก็จะต้องยื่นหนังสือรับรองการอนุญาตให้ขายผลิตภัณฑ์หรือ Certificate of Free Sale หรือหนังสือรับรองการขึ้นทะเบียนตำรับ Certificate of Product Registration ค่ะ หนังสือรับรองการอนุญาตให้ขายผลิตภัณฑ์นะคะ หรือหนังสือรับรองการขึ้นทะเบียนตำรับนะคะ ในกรณีที่เป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรนำเข้านะคะ ก็จะต้องยื่นเอกสารดังกล่าวด้วยนะคะ โดยข้อกำหนดในการยื่นเอกสารนะคะ จะต้องเป็นไปตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการ และเงื่อนไขเกี่ยวกับหนังสือรับรองการอนุญาตให้ขาย หรือการขึ้นทะเบียนตำรับผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ